ฝนตกหนักต้นข้าวโพดล้มเพื่อนๆ ข้าวโพดขนาดสูงแค่หนึ่งฟุตนี่ยังล้มนะคะ เพราะว่าดินเหนียวเนาะ เป็นดินเหนียวแล้วเวลาฝนตกเละมาก ยายเนยจะต้องมาขุดดินใส่โคนต้นข้าวโพดแบบนี้ทุกปีนะคะเพื่อนๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวโพดล้มง่ายจนเกินไปเนาะ ยายเนยจะต้องมาขุดแบบนี้ทุกปี จะช่วยกันกับคุณพ่อบ้านนะคะ ทำคนเดียวไม่เสร็จนะ <laughs> เป็นอะไรที่หนักอยู่พอสมควรเนาะ แต่ก็ค่อยๆทำไป เนี่ยพอขุดใส่แล้วนะคะ ก็จะทุบๆๆนิดนึงเพื่อให้ดินแน่นๆนิดนึงเนาะ อืม ถ้าไม่ขุดดินใส่โคนต้นข้าวโพดแบบนี้นะเพื่อนๆ เอ่อ ปีไหนที่ไม่ได้ขุดใส่นะ ข้าวโพดเวลาลมแรงๆ เขาจะนอนทับกันราบไปกับพื้นเลยนะคะ <laughs> ประมาณนั้นเนาะ ถ้าเขาโตแล้วยิ่ง ยิ่งทำยากกว่านี้เนาะ ยายเนยก็จะเวลาเขาเกิดมาได้ประมาณหนึ่งฟุตแค่เนี้ย เนี่ยก็จะต้องมาขุดใส่แบบนี้ทุกปีทุกปีนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นไม่ได้กินนะ เขาจะล้มแบบนอนเรียบกับพื้นเลยอะ <laughs> ประมาณนั้นเนาะ <laughs> ก็เล่าสู่ฟังเนาะ เนี่ยจะต้องขุดดินแบบนี้นะคะ การขุดดินใส่โคนต้นข้าวโพดก็มีประโยชน์คือทำให้ข้าวโพดไม่ล้มง่ายจนเกินไปนะเพื่อนๆเนาะ อืม ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ อืม คือเสร็จแล้วประมาณนึงเนาะ ก็ช่วยกันกับคุณพ่อบ้านนะคะ เพื่อนๆข้าวโพดก็งามไวมากเพื่อนๆ งามไวมาก สูงเร็วมากประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าฝนตกพอดี ไม่แล้งและก็ไม่แฉะจนเกินไปนะคะ ฝนตกพอดีไม่ตกหนักไม่ตกเบาเนาะ ไม่ต้องรดน้ำเลย บางปีรดน้ำนะเพื่อน เพราะแล้งมาก แล้งเป็นเดือนเลย ตอนนี้คือเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหม ดินที่โคนต้นมะโคนต้นข้าวโพดจะสูงสูงขึ้นมาทุกร่องเลยจะทำแบบนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปขอบคุณค่ะ